โฟกัส warm ยัง พี่บิว warm เสร็จแล้วเหรอ
ใช่
อ่ะ warm ยืดเส้นยืดเส้น พี่พี่พี่บอกว่าพี่บิวเหมือนอะไรนะที่แบบว่า อันนั้นอะอ๋อ มนุษย์ต่างดาว นี่นี่นี่มนุษย์ต่างดาว มนุษย์ต่างดาว ดูหน้าสิ เจ้าคือใคร เจ้าคือ เจ้าคือ <laughs> อวตาร เจ้าคืออวตาร โอ้ย วันนี้บรรยากาศนะคะ ก็จะเหมือนฝนจะตกนะคะ อยู่ที่สกายเลนนะคะ ตอนนี้กี่โมงพี่วิวโฟกัสกี่โมง สี่โมงสี่สิบห้านะคะ วันนี้ก็จะ อ๋อแต่ถอดแว่นก็สว่างขึ้นมาหน่อย ใส่แว่นแล้วก็จะดูรู้สึกนี่โอ้ผ้าสวยอะ่ะ
ได้ไหม
ได้ได้ โอเค อืม ผ้านี้ลายนี้ก็สวยนะ ดูสิ อ่า สวยงาม สวยงาม
แม่ขามันมีแก๊สตลอดเลยอะ
แก๊กตลอดเหรอ
มันเป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก
เนี่ยดูนะ
ไม่เป็นไร เป็นมนุษย์คนหนึ่ง <laughs> บรรยากาศนะคะโฟกัสยืดเส้นยังยืดเส้นยืดเส้น ยืดเส้นยืดสายยัง วันนี้ วันนี้วันอาทิตย์เนาะ ฝนมันจะตกคนก็จะน้อยหน่อย เมื่อวานวันเสาร์คนเยอะมาก เมื่อวานวันเสาร์ก็จะเยอะ เยอะมากทีเดียว มาพ่อไปไหนแล้ว อะไรนะคะ แว่นใช่ปะไอ้น้ำใช่ไหมวันนี้วันอาทิตย์คนก็จะน้อยหน่อย สะบัดสะบัดเออสะบัดมือ ผ่อนคลายก่อนที่เราจะเริ่มปั่นนะคะ เราก็จะต้องวอร์มร่างกายสักเล็กน้อย เขาเรียกว่ายืดเส้นยืดเส้น <laughs> ดูน้องดูน้อง น้องวิ่ง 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 เราก็จะวอร์มร่างกาย พร้อมกัสโฟกัสวอร์มร่างกายหน่อย อ่า ไม่ใช่บิดขี้เกียจนะ <laughs> วอร์มร่างกายบิดขี้เกียจ ไปไหนละ เตรียมตัว เตรียมตัว วันนี้ก็เลยรถเข้าเลยน้อยเลย คน คนน้อย เดี๋ยวเราก็จะไปปั่นกัน อืม วันนี้บรรยากาศรถเช่าก็จะนิดน้อยนิดนึง เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์นะคะ บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตก ไป พ่อไปไหนแล้ว พ่อไปไหนละ อะไรนะ อ๋อโฟกัสเขาวอร์มด้วยการเต้น
แหววบอกว่าแหวว อ๋อน้องไปถ่ายรูปหญิง ถ่ายรูปเจ้าสาวหน่อย
ฮะ ได้อยู่ อ่าลองรวบอีกที อ่ารวบให้มันดีๆรวบให้แน่นๆอืม ของแม่ยุ่งมากตอนรูดผ้าเสร็จแล้วก็ยุ่งเหมือนเดิม ฮะไปวนอ่ะไปวนวอร์มวอร์มขี่วนนะกัน เออเออได้ละโอเคเรียบเรียบ เมื่อกี้ตอนที่แบบว่าเอาผ้าผ้าบัฟรูดลงมาไงมันก็เลยยุ่ง เดี๋ยวพี่วิวจะไปขี่วอร์มสัก ครู่ ไป อืม ได้ได้โอเค เรียบขึ้นเรียบขึ้น เรียบขึ้นเมื่อกี้เมื่อกี้จะยุ่งกว่านี้ เดี๋ยวเราก็จะไปขี่กัน วันนี้หนึ่งรอบนะ วันนี้หนึ่งรอบ วันนี้รอบเดียวอ่ะ อ๋อ ไปปั่นแล้วเหรอคะหรือว่าปั่นเสร็จแล้ว
ไปแล้ว ยังเพิ่งกำลังออก
อ๋อกำลังจะไป <laughs> กี่รอบคะคุณนา
ครับ <laughs> รอบเดียวครับรอบเดียว
อ๋อ
ครับครับ
มาประจำไหมคะ
มาประจำครับ
อ๋อ <laughs> อาทิตย์ละสองวันเสาร์อาทิตย์
อาทิตย์ละสองวัน ละมาพฤหัสอาทิตย์
อ๋อ อ๋อพฤหัสกับวันอาทิตย์ค่ะโฟกัสสวัสดีค่ะคุณนา
สู้
<laughs> เพิ่งเพิ่งมาปั่นกันได้ไม่กี่ครั้งค่ะ
ๆเหรอ อ๋อสนุกครับสนุก ครับ
<laughs> ตอนแรกก็เก่งไม่รู้ว่าฝนมันปล่อยๆไป
วันนี้น่าน่าจะไม่มี
มันจะ
น่าจะสบายสบาย
<laughs> ค่ะค่ะ
โชคดีครับปั่นสนุกครับ
ปั่นปั่นเร็วเท่าไหร่อะคะความเร็วความเร็วเท่าไหร่อะคะ
ฮะ ความเร็วอยู่ประมาณสี่สิบถึงสี่สิบแป้ด
โอ งั้นก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง
ประมาณสี่สิบนาที
<laughs> อ๋ออย่างนี้สองรอบได้เลยนะ
ครับ สองรอบได้แต่รอบเดียวพอ
<laughs> ค่ะไม่ไม่ต้องอันนี้มากเนาะจะได้ไม่เขาเรียกว่าไม่ ไม่เครียดเกินไป <laughs> ค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
โชคดีนะ
ใช่ อืมรถเขาสวยอ่ะ ไปเดี๋ยวไปขี่บนก่อนก็ได้ปะ ในน้องๆน้อยอะน้องๆไปขี่ตรงนู้นกันแล้ว ไปเราไปวอร์มก่อนไหมพี่วิวไปไหนละ